สวัสดีครับ วันนี้มาดูนิสสัน Tiida นะครับ สภาพสวยๆเลยครับผม รถไม่เคยใช้แก๊สนะครับ ตัวสีสันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับผม แต่ไม่น่าเกลียดยังใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง1,600นะครับ เติม E20 ได้ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ บอดี้สวยๆครับ ไม่มีชนเลย ภายในสดมากครับ เหมือนใหม่เลยครับผม เบาะสวยๆทุกๆตัวเลยครับ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดครับผม รถเป็นลำดับที่2แค่นั้นเองนะครับผม แค่2มือนะครับ มีประกันชั้น2บวกนะครับภาษีปี67ปลายปีเลยครับมาดูแผงประตูเบาะหน้าเบาะหลังสวยทุกตัวครับ ไม่มียับไม่มีย่นเบาะสวยๆครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดบอดี้สวยครับ ข้างหลังก็สวยครับ สวยทุกตรงเลยครับ ไม่มีแก๊สแน่นอนครับ ไม่เคยใช้แก๊ส แผงประตูข้างสวยๆครับ แอร์เย็นฉ่ำไมล์วิ่งไปแค่200,000เองครับผม บอดี้ด้านหน้าก็สวยครับผม เดิมๆทุกอย่างครับ เครื่องเงียบกริบครับผมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับครับ ลองไปใช้ดูครับผม สภาพสวยเลยครับ คุ้มๆเลยครับ